พจนาถ ปชป.เขตแปด เบอร์สอง เอาชัย สักการะเจ้าแม่ทับทิม ชูการเมืองสุจริต ดึงใจแม่ค้าตลาดจีนโบราณ ชากแง้ว ห้วยใหญ่ เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีมงานหาเสียงพรรคประชาธิปัตย์ โดยนางพจนาถแก้วผลึก ผู้สมัครรับเลือกตั้ง สสจังหวัดชลบุรี เขตแปด พรรคประชาธิปัตย์ เบอร์สอง ได้ลงพื้นที่หาเสียงที่ตลาดชุมชน ตลาดจีนโบราณ ชากแง้วห้วยใหญ่ เพื่อขอคะแนนเสียงจากกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า และประชาชนที่เดินทางมาท่องเที่ยวตลาดจีนโบราณแห่งนี้ค่ะ สำหรับชุมชนชากแง้ว เป็นชุมชนเก่าแก่ของจังหวัดชลบุรีมานานกว่า หนึ่งร้อย ปี เดิมทีเหล่าคนจีนแต้จิ๋วได้เข้ามาตั้งรกรากทำการเกษตรได้ผลดีจนเป็นแผ่นดินทองค่ะ ทำการเกษตรกรรม มีโรงโม่ซึ่งก็คือโรงแป้งมันสำปะหลังเข้ามาตั้งในชากแง้ว อีกทั้งโรงเผาถ่าน โรงเลื่อยที่เลื่องชื่อ ผู้คนจึงต่างหลั่งไหลจากทั่วสารทิศเข้ามาทำการค้า บางก็มารับจ้างเป็นแรงงาน ทำให้ชุมชนจีนแห่งนี้เกิดความรุ่งเรืองสุดขีดค่ะ เรียกว่าในตัวเมืองมีอะไร ชากแง้วมีหมด แม้กระทั่งโรงหนังที่ถือเป็นที่สุดของความทันสมัยในยุคก่อนปี สองพันห้าร้อย ชุมชนชากแง้วผ่านยุคเฟื่องฟูเข้าสู่ความซบเซา ด้วยการพัฒนาของถนนทำให้ความเจริญย้ายไปสู่การคมนาคมเส้นหลัก จวบจนทุกวันนี้เหลือเพียงเรื่องเล่าในความทรงจำ แต่ทว่าในวันที่การท่องเที่ยวชุมชนได้รับความนิยม โลกได้หันกลับมาหารากเหง้า และวัฒนธรรมดั้งเดิมค่ะ ทำให้ทายาทของชาวจีนแต้จิ๋วโพ้นทะเลที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในชุมชนแห่งนี้ จึงได้ร่วมมือร่วมใจกันผลักดันอดีตย่านการค้า เปิดบ้านไม้ เปิดเรือน แถว ขายสินค้าประดามีของกินสไตล์จีนแต้จิ๋วมาให้คนรุ่นหลังได้ลิ้มชิมรสกันค่ะ และภาพตลาดจีนโบราณเมื่อร้อยปีก่อนก็กลับมาฉายซ้ำอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน ทำให้ตลาดจีนชากแง้วที่จัดขึ้นทุกวันเสาร์ของสัปดาห์ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันค่ะ ทั้งนี้ นางพจนาถแก้วผลึก ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสจังหวัดชลบุรีเขตแปด พรรคประชาธิปัตย์เบอร์สอง และทีมงานหาเสียงได้เข้ากราบสักการะศาลเจ้าแม่ทับทิม พร้อมลั่นฆ้องเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนจะเดินแจกแผ่นพับ แนะนำตัวในนามพรรคประชาธิปัตย์เขตแปดเบอร์สอง ด้วยนโยบายการเมืองสุจริต โดยเลือกพรรคเบอร์ ยี่สิบเจ็ด และเลือกสสชลบุรี เขตแปด เบอร์สอง ในวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ด้วย News24 สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน